นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยนะครับเด่น2ตัวล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกจากคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเด่น2ตัวล่างนะครับ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณเรามาดูสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ สูตรในการคิดคำนวณนะครับหลัก10บวกกัน2ครั้งเท่ากับบวก1บวก1บวก3บวก2แล้วก็บวก2นะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก1เป็น19 19บวก1เป็น20 20บวก3เป็น23บวก2เป็น25บวก2เป็น27นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ3ตัวบนนะครับออก303 2ตัวล่างออก70นะครับ หลัก10หน่วยล่างนะครับคือ7กับ0นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ7กับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ0บวก3 0บวกกันกี่ครั้งก็ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยนะครับ3ตัวบนออก6 2 8 2ตัวล่างออก1 9นะครับหลัก10หน่วยล่างคือ1กับ9นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ1กับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ2บวกกัน2ครั้ง2 2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก2เป็น12บวก2เป็น14นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ3ตัวบนออก3 9 5 2ตัวล่างออก1 5นะครับหลัก10หน่วยล่างนะครับ คือ1กับ5นะครับ เดี๋ยวอาจารย์บวกตรงไหนผิดเอ่ย นะครับ2บวกกัน2ครั้งเป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับตัวนี้สถิติมาแค่5นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก1เป็น19 19บวก2 21 21บวก3 21บวก3เป็น24 24บวก2เป็น26 26บวก2เป็น28นะครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์ดูสถิติก่อนนะครับ นะครับก็มาต่อเลยนะครับเนาะ นะครับอาจารย์เห็นแล้วนะครับอาจารย์เขียนผิดนะครับตัวนี้เป็น11322เนาะอันนี้เป็นอาจารย์เขียนเป็น12322นะครับแก้ใหม่เนาะนี่เป็น1เป็น1โอเคนะครับเอาใหม่นะครับตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ6บวกกัน2ครั้ง12 2บวกกัน2ครั้งเป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11นะครับ11บวก2เป็น13นะครับเนาะ นะครับ3ตัวบนนะครับออก3 9 5 2ตัวล่างออก1 5นะครับหลักสิบตัวล่างคือ1กับ5นะครับก็มาเนาะ มาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ นะครับเขียนผิดตัวเดียวไปหมดเลยใช่ไหม9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก1เป็น19 19บวก1เป็น20 20บวก3เป็น23บวก2เป็น25บวก2เป็น27นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก3 0 7นะครับ2ตัวล่างออก9 7นะครับหลักสิบตัวล่างคือ9กับ7สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ9กับ7มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ0บวกกันกี่ครั้งครับ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9นะครับเนาะ โอเคนะครับเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับจำให้เป็นแนวทางนะครับก็จะได้1 2 1 5 1 7 1 9 2 5 2 7 2 9 5 7 5 9แล้วก็7 9นะครับเนาะ สถิตินะครับ รัฐบาลไทยเด่น 2 ตัวล่างนะครับ วันที่ 16-02-2564 นะครับ อ่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆ ท่าน อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับอ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เด่น 2 ตัวล่างไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ